ทีบีที
โคตรใหญ่
แล้วทำไมผมเห็นลอยฟ้าได้วะ
แอลวีทีโคตรใหญ่เลย อยากได้มากเลย
เอ้ยไม่ได้ไม่โดน
อะไรใหญ่ๆนะพี่
พี่เอ้ยแล้วโอ้
เอ้ยเหลือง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 
โอ้โอ้พี่โอ้พี่โอ้ไม่ได้พูดอะไรไม่ได้พูดอะไรเมื่อกี้
เหลืองเหลืองเหลืองบีทีไปทางขวานู่นแล้วอะบีทีไปทางขวานู่นแล้วลงป่าแล้วเออ
โอ้ยต้องเออ เรียบร้อย แอล บี ที โดนเล่นไอ้เหี้ยเจาะเจาะ
โอ้โหทีห้าสิบสองคันให้ตาย
โอ้ ระยำหมาระยำขี้ระยำ อืม
ตรงนี้ตรงนี้มีทีห้าสิบทีห้าสิบสองคันระวังด้วย โอ้เจ็บเลย
เห็นใหญ่ๆนั้นมันบางมากนะพี่ แอล บี ที ถ้าเคยเล่นอเมริกา
อ่ะ นี่นี่นี่ทางขวา บีที
อืม
ตายบีทีตาย ตายสอง
โอเค
โอ้ตายแล้วเหรอ
โอเค ตายละ
พี่ระวังก่อนข้างในมี เอ้ยไม่มีแล้วไม่มีแล้วเข้าเลย
ไม่มีใช่ไหมไม่มีแน่แน่ใจไม่มีใช่ไหม
อืมเข้าเลย โอ้ มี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 
ไม่มี มันไม่ยึดแล้วมันไม่ยึดแล้ว
มีไหมไม่มีเหรอ
ดักตรงนี้แหละ
อู้หูพี่โดดพี่โดดไม่ใช่ใครอะ
อะไรแสงไฟตรงนั้นวะ ทางขวาระวังพี่
อ่านี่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 มีตัวมามีตัวมา เล็งรอเลยเล็งรอเลย Gunner Engine โอเค ตาย
เฮ้ยมีตัวมาพี่ตรงนั้น มันจะมาทางขวาจะโผล่ทางขวา
ตรงไหน โอเคเล็งไว้อยู่
มันจะโผล่ขวานี้
เล็งไว้อยู่ ไม่ใช่ขวาตรงนี้ใช่ไหม
อู้มันมามันมา
ยิงมันทีพี่
กำลังไป
พี่ reload อยู่เมื่อกี้
กำลังไปเดี๋ยวอ้อมข้างเอา
มันรอ reload อยู่
เดี๋ยวเอาข้างให้ไม่รู้จะได้ไม่รู้ว่าจะตายก่อนไหม
พี่ออกพี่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 ออก โอ้ยมันติดอะไรอ่ะ
ติดเขือพี่ติดของใหญ่
เออ
เสียงอะไรวะ
ตายละมันหันมา มันหันมามาหันมามาหันมามาหาพี่มาหันมาพี่ถอยแล้วมันถอยแล้ว
นี่ด้วยเหรอ ด้านหน้าเราเลยพี่
ระวังซ้ายระวังซ้ายมัน
เสียงแม่งเยอะมาก
อุ
มาซ้าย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 ้
หลายตัว
ย
ทางซ้ายข้างหน้าเลย
เต็มเลย
ของคิวอะระวังซ้ายนะ
มันจ้องมันจ้องรอละมันจ้องพี่ละมันจ้องพี่ละมันจ้องพี่ถอยก่อนมันจ้องพี่ละมันจ้องพี่ละ
โอ้เออพี่เออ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 
โอ้ยมันจ้องพี่มันจ้องพี่มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้
อย่าออกพี่อย่าออกอย่าออกอย่าออก
ตายแล้วเหรอ
อุ
Panzer Panzer Panzer
้ ยเต็มเลยเต็มเลยถอยแล้วมีอยู่แล้ว บาย
มันมันมันตายแล้วมันตายแล้ว
โอเค
มีอยู่สองตัวที่ห้าสิบกับโซร้อยห้า
มีอีกตัวที่มันเข้าไปลึกๆนี่พี่มีอีกตัวนั้นมันเข้าไปลึกทางซ้ายอะ
เพื่อนเพื่อนเพื่อน เพื่อนตรงหน้าเพื่อนเชอร์แมนจัดดิเชอร์แมน
เออ
เชอร์แมนสองตัวมาอยู่สองตัว
มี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 
ทางขวาเหรอ
ทางซ้ายทางซ้ายตรงเนี้ยมันจ้องมันจ้องพี่อยู่
ระวังนะแถวเนี้ย
มันจ้องพี่อยู่
สวย
ตายแล้วตายแล้ว
จ้องอยู่ เชอร์แมนจัดดิเชอร์แมน
โอ้มันมาสองคันไม่มีสองคันมีสองคันเอ่อตรง
เชอร์แมนใหญ่นี่ นั่นแหละเชอร์แมนอ้าวมันยิงแล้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 วอ้อมแล้วอ้อมแล้ว
เออบอก บอกคิวไม่ถูก ตายไหม สิง
Oh shit, not good.
พี่หันหัวไม่ได้
มีอีกตัวมีอีกตัวยิงแล้วยิง
โอ้ โห
หนีหนี
อย่าตายพี่ดิ เออตายพี่ตาย
ไม่เข้าไอ้เหี้ยพี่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 รถคันเดียวกั
<laughs> Yeah, boy.
นกับรุ่นเราเลยระวังระวัง
อ่าปืนแตก
ใช่เหรอ
ปืนใหญ่
ปืนแตกปืนแตก
ปืนใหญ่ปืนใหญ่
ยิงไม่ได้ช่วยด้วย
สั่งอาร์ตี้แม่งเลยสัตว์อยู่ตรงนี้ใช่ไหมสั่งอาร์ตี้แม่งเลย
ช่วยด้วย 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 ช่วยด้วย
เออ
ช่วยด้วยยิงมันช่วยด้วย เออหันหันหัน
โอ้ยโทษโทษ เห็นมันหน้าตาคล้ายกันเลยกดยิงไม่ใช่ไหม
เอ้ยอ้อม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  เออ เออ
เฮ้ยพี่ของพี่แจ็ค
เอ้ยอุ้ยโอเคขอบคุณเพื่อน
ของมารัสเซียปะเนี่ย
กันพี่ มันมาแล้วมาแล้วปะ
ไม่ไม่ไม่ยัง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 
เสียงมันถอยเสียงมันมาอีกตัวปะ
ยิงอยู่
ใช่เหรอผมถอยก่อน
ยิงอยู่เอเอ
คันเดียว
โอเค เอตายละ
มันอยู่คันเดียว
เอ้ยเสียง
โดนโดนโดนจังหวะควันนี่แหละจังหวะควันนี่แหละ gunner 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 gunner
โอเค โอ้
เออ สุดยอด แต่พี่ออกไปมันคง ไม่โดนมั้ง
โอ้ ยโอ้ยออกไปตายแน่เลย
ไม่เชิญพี่
มันตรงนี้มันจะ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 ตรงนี้
อ๋อ
ได้ป่าวะน่ะ
ยิงเลยโอ้
ไม่ไม่เห็นไม่เห็น
มาอยู่หลังบ้านมาอยู่หลังบ้านตรงนี้มาอยู่หลังบ้านตรงนี้ยังอยู่หลังบ้านพี่
พี่หลบหน่อย
หันก่อน เฮ้ยยิงละมันยิงละมันยิงแล้วมันยิงแล้วมันยิงแล้ว
โอเค
ปืนมันแรงมากเลยยิงผม
เออ
เหี้ยใครตาย
อืม อืมอืมอ้อม เอ๊ะหน้าตาเหมือนของของเอิร์ธเลยอะ สวีเดอ
อืม
โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ตายโอเคอุ้ยซ้ำหลายแผลอยู่นะ
ไม่มี เออซ้ายซ้ายซ้ายเปล่า เฮ้ยไม่ใช่ทิว
ใช่ใช่ใช่
ไปเออเฉยเลย
โอ้โหซ้ำหลายแผลกว่าจะตาย
พี่ดักตรงนี้ไว้มันน่าจะมาตรงนี้ผมมันน่าจะมาตรงนี้
โอเคโอเค
เครื่องบิน มีเครื่องบินมา
มาแล้วมาแล้วเสียงมาแล้ว
ตรงไหน รับทราบ
เจอตัวหนึ่งที่ไม่ใช่เป้าหมาย
มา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 สู้สู้สู้ มา สู่ร้อยห้าสู่ร้อยยี่สิบสองสู่ร้อยยี่สิบสอง นี่ติดอะไรเนี่ยเอ้ย
เออด้านหลังไอ้เหี้ยด้านหลังพี่
ไอ้เชี่ยหลังโอ้โห
โอ้ยบีทีที่ผมว่าโอ้
กำลังไปกำลังมาช่วยไม่รู้ทัน
ลอยเลยน่าจะไม่รอด
บีทีทำไมมึงโหดจังวะ
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว โอ้สวยละ โอ้โอ้ โอ้สวย
โอ้โหอากง
ตายเออบีที
เครื่องบิน ระเบิดโอ้ เออ